สวัสดีครับจากร้านภูมินทร์แทรกเตอร์สาขาอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีวันนี้พามาดูเป็นผาน6ใบ22นิ้วนะครับผาน6ใบ22นิ้วของ CMT ครับ CMT แท้ครับ สภาพไม่ได้ล้างครับ <laughs> แต่ว่าตัวนี้ 90% ครับ 90% ผานยังใช้งานมาไม่เยอะครับ ดูครับสภาพใบผานครับ ใบผานครับตัวนี้เกาเก็บนะครับไม่ได้ใช้งานใช้งานนิด นึงครับตัวนี้สำหรับตัวนี้เป็นผาน6ใบ22นิ้วใส่ไม่เกิน40แรงนะครับ ใส่ไม่เกิน40แรงเป็นของ CMT มาตรฐาน ครับนะครับดีที่สุดครับ ที่เซาะดินยังมีนะครับคัดท้ายสวยใบเต็มครับใบเต็ม22นิ้วแน่นอนครับ ใบเต็ม22นิ้วสภาพสวยครับ สำหรับตัวนี้ เป็นผาน CMT ใส่ไม่เกิน40แรงนะครับใบ22นิ้วตัวนี้น่าจะป้อง เท่าไหร่เนาะเดี๋ยวขอดูก่อนนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ สำหรับตัวนี้น่าจะ ป้อง10นะครับไม่9ก็10ครับ ไม่ป้อง9ก็ป้อง10นะครับใส่รุ่นเล็กอะครับ <coughs> ตัวนี้เป็นผาน CMT นะครับ ใส่ได้ไม่เกิน40แรง คูต้า ตัวนี้เปิดราคาอยู่ที่ 28,500 บาทนะครับ 28,500 บาท สำหรับตัวนี้ ใครที่สนใจก็แวะเข้ามาดูสินค้าได้ครับ แวะเข้ามาดูสินค้าได้ครับร้านภูมินทร์แทรกเตอร์สาขาอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานี ราคาถูกสุดพิเศษครับ 28,500 บาทราคาต่อรองได้นะครับ เอาสำหรับคนที่สนใจก็แวะเข้ามาดูสินค้าได้ครับ เบอร์โทร 0986127295 อีกเบอร์นะครับ 0817294501 ร้านภูมินทร์แทรกเตอร์ยินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ